อุ้ยอุ้ยอุ้ยบิดบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจอุ้ยอุ้ย
ปุ่มอย่างนี้นะครับ อินโดแล้วเหรอ อ่ะฟังนะ เอาเอาล็อกในมืออย่างนี้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็จับแน่นๆเอาไว้พอเราปีนขึ้นสูงๆลงที่ลื่นๆเราจะช่วยช่วยพยุงให้ปลอดภัย ฉะนั้นเวลาเดินให้จิ้ม จิ้มดินอย่างนี้นะครับอ่ะลองทำดูสิเด็กๆอ่ะที่ปวดอะไรก็ตามให้บอก อ่ะแบแบบอกจ้าบอกย่อนะอย่าไปไหนคนเดียว
Quwwata illa billah. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Nuhin fil alamin. Amin. Allahu Akbar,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  Allahu Akbar.
เด็กๆนะเด็กมังโคเยจะร้อนไงเพราะว่าเวลาขึ้นเขา แรกๆกิโลแรกเด็กอาจจะปรับตัวไม่ได้เลยเดินมาแล้วหนึ่งกิโลนะครับเหลืออีกประมาณสี่
ตบตบมือตบมือให้พ่อพ่อแม่แม่ด้วย
นะครับต่อไปนะครับเราจะขึ้นเริ่มขึ้นภูเขาแล้วนะครับ step การขึ้นเขาก็คืออย่าตามคนอื่นให้เรามี step ตัวเองก้าวช้าๆโดยเฉพาะ ห้าร้อยเมตรแรกมันจะเริ่มทางชันเลยนะครับ เดินอีกสองกิโลขึ้นไปยอดเขาสูงนะโอเคบิสมิลลาห์เดี๋ยวไปบ้างครับเป็นครับ
ลาอิลาฮุวะฮัยยุลกัยยูมลาอาบุดุซินะตุวะลานาละฮูมาฟิสสมาวาติวัลอาร์
แต่พี่ถามมาไม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
เลย
ไปที่ก้อนหินใหญ่
เด็ดให้มาไม่กี่หลังนะ มันไม่ไม่ไหวแล้วนะ
ดูด้วยเวลาเวลาเดินอันดู มันจะเจ็บได้
โอ้พอถ่ายข้างล่างนี่ชันเลย
ก็ได้ได้อยู่ด้านหน้าแล้วก็จะ
ไปไปไป
ทางเริ่มชันแล้วนะคะ สี่ สี่สิบห้าองศาแรกมาแล้ว
โอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ย
อืมขึ้นข้างบนมาแล้ว
ไว้มาหน่อย
อ่าจังหวะนี้ต้องใช้ไม้เท้าพยุงเลยนะไม่งั้นเราจะหมดหมดแรงเอออันนี้ถูกต้องมองที่พื้นลูก อันนี้ถูกต้องเลยนั่นแหละ
ถ้าตรงนี้มีงูล่ะ ถ้าตรงนี้มีงูกัดอ่ะ
อ่าใช้ไม้พยุงใช้ไม้พยุง ใช้ไม้พยุงตัวเองเราจะได้ไม่ล้มอ่าไม่ใช้ไม้เลยครับลูก
โอ้มีคนอยู่
เดินดีๆเลยใช้ไม้เท้าให้เยอะๆจะได้ไม่เหนื่อย
เหนื่อย
มองพื้น นั่นแหละระยานลงมา
มือที่ว่างจับได้จับ
เออเก่งมากระยานสุดยอดมากเลยค่อยๆลงลูกค่อยๆลงครับนั่นแหละเก่งมาก เออไม่ต้องรีบ
อะไรนี่หนักหนักกระเป๋า วิ่งทำไมอ่ะถึงก่อนเราเราถึงก่อนเราเราเรารีบวิ่งมามา มาแล้วเราไม่รอแล้วทำไมเองแล้วทำไมเองไม่รอเราด้วยอ่ะเราไม่รอ
ซาบิกขนมซาบิกมีนะในกระเป๋าลูกไปแกะไป
เราไม่รอซอสเลยนะตอนที่เรามาไม่เร็วเร็ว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 มาไม่เร็ว
แจกเพื่อนด้วย
แต่ว่ามันมีนกเสือนะ เป็นนกอังกฤษด้วย
อ๋อโอเค ไม้ลงก่อนลูก เอาไม้ลงก่อนเนี่ยแหละ
กินเลยเออ เดี๋ยวยาย ค่อยๆนะ
คุยยา
เออเก่งมากเก่งมากนั่นแหละทาบิกถูกต้อง โอเคนั่นแหละไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้นลูกอ่ะระยัน เอาไม้ช่วยไม้เอาไม้พยุงนะครับ อ่าสบายมันต้องมีบ้างแหละ
เร็วเร็ว ใช่อ่ะก็สลันโบเมื่อกี้ แล้วก็ไม่ต้องไปนะฮะนุช น่ารำคาญมาก
ชอบไหม
ไม่เราไม่ระวัง
ไม่ชอบหรอทำไมอ่ะ ชอบเหนื่อยเหรอ
แต่ชอบชอบชอบ
ชอบใช่ไหมเออสนุกดีต้องรีบครับดูดูเท้า
ใครพูดว่าเท้า
อันนี้ทีนี้ดูดูดูเท้าด้วยลูก
เฮ้เฮ้เฮ้
อ่านั่นแหละ เอาละกินโชว์ให้อ่ายอดดูหน่อยสิ
กินไป
โอ้กินเก่งมากเลยอ่ะบีพอลีดูเว้ยสเต็ปการเดินป่าเนี่ยกินไปต่อได้ว่ะ <laughs> โอ้ดูอ่ะดูคุณดูคุณดู
มาอยู่ที่ที่อาดัมอ่ะ อันนี้อาซัดอาซัดระวังด้วย เดี๋ยวนี้มานี่ มานั่งตรงนี้มา
แล้วเหรอคะ ล่มเร็ว ห้า
มีทั้งหน้าตามหลังเนี่ย
ล่ม ก็ล้มหนึ่งอ่ะ ล้มหนึ่งรอบ
อ่าจับเชือกทุกคนจับเชือกเลยนะ เดี๋ยวเบรกก่อนเดี๋ยวลูกน้องน้อง
เดี๋ยวคอย ที่เป็นหน้า
อ่าเดี๋ยวให้ถ่าย
หน้า ใช่อะไรก็ไม่รู้ก็เข้าได้ เราอยู่บนก้อนหิน เราเราหัวตั้งแต่เลิกแล้วหัวใจเต้นก็ไปเล่นน้ำก่อนแล้วก็ไปนอน หัวใจหัวใจ
โอ้แข็งแรงมากเลยนะครับ
อ่ะเอาไม้ยันไว้เอาไม้ยันไว้ ไม้เป็นเท้าเป็นมือที่ห้าไม้เป็นมือที่ห้า ไม้
ไม่วิ่งไม่วิ่ง
เขาเราป้าป้ามาแก้ได้เริ่ม ก็ล้มหนึ่งอ่ะ ล้ม มาไม้ดี ดีใคร ดิฉัน เฮ้ไม่เราไปโดนขาเองขาไม่ เคยยิงตั้งสองครั้งแล้วธนูอ่ะ
โอ้เก่งมาก โอเค
ลงยากแน่นอน ลงได้ยาก ต้องระวังหน่อยนะ ต้องเบรกกับขา
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปให้
ดีน่านี่ก็หัวแถวเหมือนกันนะ
ไหนอ่ะ เอ้ยเจอแต่สนามจริงดีนั่น
step by step
นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ไปเลยไปเลย
หลับแล้วดินอาดัมโอ้หลับหลับ
เห็นก้อนหินแล้วข้างล่าง จะถึงแล้วเย่เย่เย่
เย้ดีใจไหมคะ
ถึงแล้วถึงแล้วอ่ะเย่เย่ได้แล้ว เหมือนหายใจคล่องอ่ะ
เอา เอาคนหนึ่งปัตตานีเร็วเร็วเร็ว
อนุมัติ อาดามมาเลยมาก่อน